ค่ะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวจากทางฝากฝั่งสหรัฐกันบ้าง
ครับ
เพราะว่าสหรัฐเนี่ยก็ตั้งแต่ที่แนนซี่เพโลซีใช่ไหมคะไปเยือนที่ไต้หวัน หลังจากช่วงนั้นเนี่ยก็มีทางด้านของจีนเขาก็ไปซ้อมรบ
ครับ
ที่เป็นการตอบโต้ในช่วงนั้นขณะนั้นเลย แล้วก็เรื่อยมาจนถึงตอนนี้ แต่ว่าล่าสุดบอกว่าทางด้านของสหรัฐเนี่ยเขาก็มีการส่งเรือมาด้วยใช่ไหมคะ
คือสหรัฐเนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ยเขาเคลื่อนไหวในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง
ตลอดเลย
คือตั้งแต่เขาเนี่ยถอนกองกำลังเนี่ยออกจากอัฟกานิสถาน
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยผมก็บอกทุกคนเนี่ยนะว่า ฐานที่มั่นต่อไปของสหรัฐเนี่ยจะเอากองกำลังทหารเนี่ยมาเคลื่อนไหวต่อในอินโดแปซิฟิกตอนนั้นยังมีคนบอกผมว่าไม่เชื่อหรอกผมไปเอาอะไรมาพูดแบบนี้นะฮะและวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสหรัฐนั้นเคลื่อนไหวในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเนี่ยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มาจับมือกันเนี่ยในการทำกลุ่มควอสก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ ค่ะ
กลุ่มควอสเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาประกอบไปด้วยทางด้านญี่ปุ่นประกอบไปด้วยทางด้านอินเดียประกอบไปด้วยทางด้านออสเตรเลีย
อืม
กลุ่มควอสเพื่อที่จะล้อมรอบเนี่ยครับพื้นที่อินโดแปซิฟิกไล่มาเลยนะฮะอินเดียนะครับออสเตรเลียนะครับญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐที่อยู่รอบนอก
ค่ะ อืม
กลุ่มควอสเนี่ยทำแล้วไม่ได้ผล
ค่ะ
ทำแล้วเนี่ยยังไม่เกิดประสิทธิผลมากนักเพราะอะไรเพราะอินเดียเนี่ยยังยืนอยู่สองขา
อื
อินเดียยังยืนอยู่สองขาอินเดียมีความขัดแย้งกับจีนจริง
ม ค่ะ
พื้นที่เนี่ยที่เป็นพรมแดนทางบกเนี่ยอินเดียกับจีนเนี่ยเขามีความขัดแย้งกันมาโดยตลอด
อ่า
ล่าสุดเนี่ยอินเดียก็ซ้อมรบกับทางด้านสหรัฐ
ค่ะ
นะพื้นที่ด้านบน แต่อินเดียนั้นเนี่ยมีความใกล้ชิดและมีความรักมีความสนิทสนมกับรัสเซีย
อืม
ก็เลยทำให้ไอ้กลุ่มควอสเนี่ยตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่ได้ผล
อ่า
สหรัฐไม่ยอมแพ้
ค่ะ
สหรัฐก็ไปตั้งกลุ่ม AUKUS หรือว่ากลุ่มออคัสขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
กลุ่ม AUKUS หรือว่ากลุ่มออคัสเนี่ยก็ประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ออสเตรเลียนะครับแล้วก็ในส่วนของสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนะครับแล้วก็มีทางด้านญี่ปุ่นเข้ามาร่วมด้วยเห็นไหมฮะเขาก็มาตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาอีกแล้วกลุ่มนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับเราก็จะเห็นว่าตัดอินเดียออกไปแล้วก็ล้อมรอบพื้นที่อินโดแปซิฟิกอีกแล้ว
อ่า ค่ะ อ่า
นะครับ จีนเองก็รู้
ค่ะ
จีนเองก็รู้จีนเองก็ตลบหลัง
อ่า
วิธีการจีนตลบหลังสหรัฐอเมริกากับกลุ่ม AUKUS เนี่ยนะก็คือการไปจับมือกับหมู่เกาะแปซิฟิกโดยเฉพาะหมู่เกาะโซโลมอน
อ่า
ไปตลบหลังไว้เพราะโซโลมอนเนี่ยอยู่นอกชายฝั่งของทางด้านออสเตรเลียออกไป
ค่ะ
ก็ไปจับมือจากโซโลมอนเนี่ยก็เลยต้องไม่ให้เรือรบไม่ให้อะไรต่างๆเนี่ยครับของชาติต่างๆเนี่ยเข้ามา
เขาเลยปิดก่อน
ปิดก่อนแล้วก็จับมือกับจีนเอาไว้ในการที่จะดูแลความมั่นคงเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
นี่คือเป็นตลบหลังสหรัฐก็เริ่มไม่พอใจโซโลมอนเพราะว่า
อืม
ตัวเองอยู่ใน ถูกตีล้อมถ้ามันเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยมันจะถูกตีกรอบจากด้านนอก
อืม ค่ะ
คือต้อนเข้าให้จนมุมไง
อา
สหรัฐก็ไม่พอใจ พอสหรัฐไม่พอใจสิ่งที่สหรัฐทำเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมสหรัฐเคลื่อนไหว
ค่ะ
ด้วยการบอกว่าส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลที่เรียกกันว่า B2 เนี่ยเข้ามาที่ออสเตรเลีย
อืม
ไอ้เครื่องบินทิ้งระเบิด B2 เนี่ย ลักษณะมันเนี่ยนะเหมือนคล้ายๆกับ เนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอก็ได้เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร
เหมือนยานอวกาศเปล่าคะ
เหมือนยานอวกาศเหมือนของมนุษย์ต่างดาวเขาอะนะครับ
อา อาเหมือน UFO
เหมือน UFO เหมือนเขาเรียกถ้าบ้านเราเนี่ยคล้ายๆปลากระเบนอะ
เป็นกลม
รูปร่างคล้ายๆกับปลากระเบนลักษณะแบบนั้นนะครับบอกว่านี่เอามาฝึกนะครับในภูมิภาคนี้เอามาฝึกไม่พอเนี่ยข่าวมันเล็ดลอดออกมากว่านั้นว่า
ๆค่ะ อืม
จะส่งเนี่ยมาให้ออสเตรเลียด้วย
อา
ไอ้ส่งเนี่ยไม่ส่งให้ฟรีนะ
ค่ะ
ขาย
ขายให้
แต่เมื่อจะไม่ขายตัว B2 นะก็บอกจะไม่ขายตัว B2 แต่จะขายอีกตัวหนึ่งฮะตัวที่จะขายให้เนี่ยจะเป็น B21 นะครับคือเป็นรุ่นใหม่
ค่ะ
นะเป็นรุ่นใหม่ ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น stealth ด้วย stealth ก็คือ ล่องหน นะฮะตรวจจับได้ยากนะครับมาให้กับทางด้านออสเตรเลียซึ่งตรงนี้แหละ
อา
จะทำให้จีนนั้นเนี่ยรู้สึกถึงความไม่มั่นคง
ค่ะ
นะครับคือความไม่มั่นคงหมายความว่าเมื่อคือก่อนหน้านี้เนี่ย ตัว สหรัฐเองเนี่ยจะให้เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์กับออสเตรเลียอยู่แล้ว
อืม
นะครับจะมีโครงการสนับสนุนซึ่งตรงนี้นะจีนก็ไม่พอใจอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะจีนนะอินโดนีเซียก็ไม่พอใจเพราะว่าขึ้นจากน่านน้ำของออสเตรเลียมามันคือเข้าสู่น่านน้ำทะเลจีนใต้เนี่ยเข้าสู่น่านน้ำของอินโด
ค่ะ อืม
นะอินโดก็จะได้รับผลกระทบด้านความมั่นคงทีนี้พอจะเอาเครื่องบินตรวจการระยะไกลหรือว่าเครื่องบินระเบิดทิ้งระเบิดระยะไกลเนี่ยนะไอตัว B-21 มาเนี่ย
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ย มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านสิงคโปร์
ค่ะ
ก็ไม่พอใจ
อามันอันตรายอะ
คือทุกคนก็มองว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยความมั่นคงในภูมิภาคนี้เนี่ยมันกำลังถูกสั่นคลอนโดยสหรัฐอเมริกา ที่ร่วมมือกับทางด้านออสเตรเลีย
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เฉพาะ ฝั่งทางนี้นะไอ้ฝั่งทางนี้เนี่ยคือฝั่งทางใต้นะฮะคืออย่างที่เราเรียกทะเลจีนใต้ล่างทะเลจีนใต้ลงไปก็คือออสเตรเลีย
ค่ะ อา
นะครับฝั่งทะเลตะวันออกจีนตะวันออกเนี่ยครับก็คือฝั่งญี่ปุ่นขึ้นไปฝั่งเกาหลีใต้เนี่ย ก็มีการเคลื่อนไหว
ค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นออกมาประกาศนะว่าเขาจะส่งเครื่องบินรบรุ่นที่5เครื่องบินรบรุ่นที่5เนี่ยนะครับของสหรัฐก็คือตัว F-35
อืมจะส่งไปประจำการที่ฐานทัพมิซาวะนะคะเขาบอกว่าฐานทัพนี้อะค่ะถือว่าเป็นฐานทัพร่วมของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นกับสหรัฐเพียงแห่งเดียวในแปซิฟิกตะวันตกเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
และที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าจะ มีทางด้านของการไปประจำการเครื่องบินจากกองทัพอากาศสหรัฐด้วยกองทัพเรือสหรัฐแล้วก็มีกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศญี่ปุ่นแล้วก็ตอนนี้เริ่มซื้อ F-35A มาประจำการตั้งแต่ปี 2018
คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาซื้อ F-35A มาอยู่แล้วนะฮะ
อืม
คือคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเครื่องบินรบเนี่ยมันมี F-35A F-35B F-35C ผมจะแยกรุ่นให้คุณผู้ชมได้เข้าใจเวลาดูเรื่องของ
ค่ะ
พื้นฐานด้านความมั่นคงด้านอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย F-35A เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกที่สหรัฐนั้นผลิตออกมา
อ่า
ใช้สำหรับกองทัพอากาศคือถ้าเป็นอักษร
ค่ะ
A เนี่ยคือสำหรับกองทัพอากาศนะ ฮะ
Air Force
พอ F-35B เนี่ยจะเป็นของกองทัพบก
ค่ะ
คือกองทัพบกเขาก็จะมีเครื่องบินรบ
อ่า
แต่เขาจะมีรหัสต่อท้ายคือ B
ค่ะ
นะครับ F-35B เนี่ยจะสังกัดกองทัพบก
อืม
แล้วมันจะมี F-35C อันนี้สังกัดกองทัพเรือที่จะใช้ในเรือบรรทุกเครื่องบิน
อ
นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สหรัฐจะเอามาประจำการที่ฐานทัพอากาศมิซาวะเนี่ยนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ F-35A ก็คือสังกัดของกองทัพอากาศนะครับเพราะที่นี่เป็นฐานทัพอากาศนะครับก็จะเอามาประจำการที่นี่
ืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ซึ่งที่ฐานที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาอยู่เนี่ยนับ10ฐานทัพ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะฐานทัพอากาศแต่มันจะมีฐานทัพเรือมันจะมีฐานทัพ บกเนี่ยนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่า ญี่ปุ่นเนี่ยให้สหรัฐเนี่ยนะฮะเอากำลังทหารมาไว้ที่ในประเทศตัวเองเนี่ยมากมายถ้าจำกันได้อย่างช่วงโควิดเห็นไหมที่มันมีการออกมาประท้วงว่าจะต้องไล่ทหารสหรัฐกลับเพราะว่าทหารสหรัฐเนี่ยเป็นตัวแพร่เรื่องของโควิด
อ่า ที่ญี่ปุ่น
19เนี่ยไม่ใช่โควิด20โควิด19 ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
แต่ญี่ปุ่นไม่ได้ให้สหรัฐเนี่ย สหรัฐไม่ได้มาช่วยญี่ปุ่นดูแลความปลอดภัยฟรีๆนะ
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยจ่ายเยอะนะ
อ๋อ
จ่ายค่าจ้าง
อ่า
ในการที่จะดูแลความมั่นคงแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาบอกไม่ได้จ่ายค่าจ้างหรอก
ค่ะ
คือ สหรัฐก็เรียกค่าคุ้มครองอ่ะพูดง่ายๆก็คือเอาทหารมาอยู่แล้วก็เก็บเงินญี่ปุ่น
อืม อ่า
ญี่ปุ่นก็ต้องจ่ายงบประมาณให้กับทางด้านสหรัฐอเมริกา
ก็เหมือนว่าจะมาดูแลเรื่องความมั่นคงให้
ถูกต้องเพราะว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาแพ้สงครามโลกอะนะฮะ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นเขาถูกเขียนเอาไว้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยสามารถมีกองกำลังได้เฉพาะกองกำลังป้องกันตนเอง
อ่า
ดังนั้นเราจะเห็นว่าเวลาข่าวเนี่ยเขียนเนี่ยเขาจะบอกว่ากองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นเห็นไหมเขาไม่ได้บอกว่ากองทัพญี่ปุ่น
ค่ะอ่า ใช่
เขาไม่ได้บอกว่ากองทัพเรือญี่ปุ่นไม่ได้บอกกองทัพบกญี่ปุ่นไม่มีเขาบอกกองกำลังป้องกันตนเองเพราะในรัฐธรรมนูญมันถูกระบุไว้แบบนี้
ไม่มี อืม ค่ะ
ว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะมีกองทัพใหญ่โตได้มีแต่กองกำลังป้องกันตนเองที่เหลือก็ต้องไปจ้างสหรัฐเนี่ยดูแลความมั่นคง
อืม
ซึ่งไอ้โมเดลเนี้ยไม่ได้ใช้เฉพาะในญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ในยุโรปทุกวันนี้ที่นาโต้มีบทบาทเนี่ยก็เพราะเจอโมเดลนี้
อืม
ก็เพราะเจอโมเดลนี้แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเขารวมตัวเป็นกลุ่มนาโต้ไง
ค่ะ
แล้วก็แต่ละประเทศต้องตัดงบประมาณเนี่ย ประมาณ 3% ของ GDP อะนะครับเพื่อใส่มาใน
อ่า
งบประมาณมาใส่มันที่นาโต้ แล้วสหรัฐก็เอากำลังทหารเนี่ยนะครับไปอยู่ในยุโรป
กระจายกำลังไป
กระจายกำลังไป
เหมือนว่าถ้าเกิดจะต่อกรกับประเทศอื่นได้ก็ต้องมีกองทัพมีกองกำลังตัวเอง
ถูกต้องก็คือเนี่ยสหรัฐก็จัดการบริหารจัดการไปโดยเอางบประมาณของแต่ละประเทศเนี่ยมาจัดการอันนี้คือความฉลาดของสหรัฐอเมริกาเพราะตัวเองเป็นคนชนะสงครามไง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เขียนกฎกติกาไว้แบบนี้ นะครับมันก็เลยเนี่ยเป็นความเคลื่อนไหวดังนั้นเนี่ยความเคลื่อนไหวเหล่านี้แหละจึงเป็นความเคลื่อนไหวที่ทำให้จีนกับรัสเซียเนี่ย ต้องแสดงแสนยานุภาพว่าเอ๊ะไอสิ่งที่คุณกำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่เฉยๆนะ
ค่ะ
เราก็มีศักยภาพเราก็มีแสนยานุภาพเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันกับที่นอกจากการเคลื่อนไหว2กรณีแล้วสหรัฐก็ยังส่งเรือพิฆาตเนี่ยล่องผ่านช่องแคบไต้หวันเข้ามา
ส่งมาอีก2ลำเขาบอกว่า2ลำนี้นะคะชื่อว่า
ใช่
USS Chancellorsville แล้วก็ USS Antietam ค่ะลอดผ่านช่องแคบไต้หวันไปแล้วก็เนี้ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เรือรบสหรัฐกลับเข้าไปปฏิบัติการในช่องแคบไต้หวันด้วยเพราะว่าหลังจากที่แนนซี่โพโลซีได้ไปที่ไต้หวันใช่ไหมคะ
ครับ
และทีนี้ก็เลยบอกว่าเมื่อช่วงต้นเดือนแล้วก็มีการเรียกเสียงประณามจากจีนด้วยนะคะว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยคือจีนเขาก็ไม่ยอมอ่ะเขาบอกว่าจะมาอีกทำไม
คือถ้าแต่ว่าบรรดานักวิเคราะห์โดยเฉพาะนักด้านการทหารของจีนเนี่ยก็บอกว่าเรือสองลำเนี้ยแม้ว่ามันจะเป็นเรือที่เกรดสูงขึ้นกว่าเดิมที่เคยล่องผ่านก็ตามเนี่ยนะครับเป็นชั้นที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้สร้างความน่ากลัวให้กับจีนเท่าไหร่เพราะหนึ่งเนี่ยเวลาคุณล่องผ่านตรงเนี้ยมันจะมีข้อบังคับอยู่ว่าเช่นคุณจะต้องปิดระบบการติดตาม
ค่ะ อืม อ่า
2เนี่ยระบบตรวจระยะไกลหรือระบบเรดาร์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องปิดระบบขีปนาวุธต่างๆเนี่ยก็ต้องปิดแล้วก็ล่องผ่านไปแบบเงียบๆไอ้นี่คือแบบนี้ได้แต่ถ้าคุณเปิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายความว่าจีนก็พร้อมที่จะซัดคุณทันทีได้เหมือนกัน
เพราะว่าจีนก็บอกว่าเรือรบที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นเรือรุ่นเก่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วก็เวลามันผ่านช่องแคบอ่ะคือมันใกล้ชายฝั่งของจีน
อ่า
จีนบนฝั่งของจีนเองเนี่ยเขาก็มีเรื่องของป้อมต่างๆเนี่ยครับโดยเฉพาะไซโลที่จะใช้ยิงขีปนาวุธ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยคือถ้าคุณมาทำก้าวร้าวเนี่ยจีนก็สามารถที่จะซัดได้ทันที
อย่ามาแหยม
ใช่ครับดังนั้นเนี่ยความเคลื่อนไหวนี่แหละคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่านี่คือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากนะครับกับเรื่องของอินโดแปซิฟิกที่ผมบอกนะว่านี่คือสมรภูมิใหญ่ของสหรัฐเป้าหมายของเขาเป็นแบบนั้นและผมจะค่อยๆขยายและติดตามให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ตามไปเรื่อยๆสำหรับประเด็นนี้ครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของผ่าประเด็นโลกสุดสัปดาห์แล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ